สวัสดีครับผมผมชื่อเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้เอานี่มาซุ้มกอองค์ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่มากหรอก แต่สวยงามดี สวยดีคนชอบกันเยอะนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะกรุทุ่งเศรษฐีนะครับ ก็มีกันมาสี่ห้าองค์เหมือนเดิมมาแหละ ลองพิจารณากันดูนะฮะ สวยๆ อันนี้สวย คมชัดมาก ร่องแขนลึก แต่ว่าอย่างนั้นเป็นองค์ใหญ่นะฮะเป็นองค์ใหญ่ ใหญ่แบบจริงๆเลย ใหญ่อย่างนี้เลย ประมาณสักห้าคูณสิบเซนน่าจะได้ โดยประมาณนะ มีมาสี่ห้าองค์เนื้อสวยสวยอย่างนั้นเลยนะคล้องคอได้เลย เดี๋ยวจะให้ไปเก็บกันราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาถูกใจแบ่งปันกันไป แบ่งกันใช้แบ่งกันดูแบ่งกันชมนะฮะเอาไปเก็บกัน หรือทำกรอบไว้ที่บ้านก็ได้นะครับทำกรอบไว้บูชาบนหิ้งพระก็ได้นะครับสี่ห้าองค์นะฮะลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบของแปลกๆของใหม่ๆผมก็พยายามมาลงเรื่อยๆนะฮะลองติดถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์หรือโทรมาคุยก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ